สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ในงานวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้การไฟฟ้านครหลวงได้จัดแสดงนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันที่องค์กรสหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อสร้างความตระหนักให้ประเทศต่างๆทั่วโลก ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยงานนี้การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ได้จัดแสดงนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า พร้อมนำเสนอความสำเร็จของโครงการ MEA Energy Saving Building เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันวิกฤตทางธรรมชาติ
รถยนต์ไฟฟ้าของเราที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นรถยนต์ที่มีลักษณะการใช้งานเนี่ยเหมือนรถยนต์ทั่วๆไป แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าพลังงานที่ใช้เราไม่ใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิลนะคะที่จะหมดสลายหายไปในโลก เราใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งการใช้พลังงานตัวนี้เนี่ยหนึ่งก็คือช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถลดได้ประมาณหลายพันตันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ประการที่สองในส่วนของตรงนี้ เครื่องยนต์ในการทำงานเนี่ยจะเงียบมาก ลดมลภาวะทางเสียงด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้งานก็เต็มประสิทธิภาพ การใช้งานจริงของเราตอนนี้ใช้งานในเรื่องการทำงานบริการลูกค้า ทั้งในกรุงเทพสมุทรปราการและนนทบุรีค่ะ การชาร์จไฟของเราเนี่ยเราจะมีตัวชาร์จไฟ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะมีสถานีประมาณ สิบ สถานี เริ่มต้นเนี่ยเราก่อตั้งสถานีที่สำนักงานใหญ่เราที่ชิดลม ตอนนี้กระจายหมดแล้วค่ะ รวมทั้งสิ้นมี สิบ สถานีสามารถที่จะใช้งานได้ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้งานเนี่ยวิ่งกันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ ในส่วนของตรงนี้ใช้งานครั้งหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งเรียกว่าใช้งานได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยทีเดียว ค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่ประมาณไม่ถึง เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถือว่าถูกมากเลยทีเดียวค่ะ
อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เข้าร่วมงานจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า และความสำเร็จของโครงการ MEA Energy Saving เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน